ถ่ายอีกถ่ายอีกโอเคเราค่อยมาแบ่งกันทีนี้อะ มาพี่เกามา ไม่มาแบ่งกับแม่นี่
พอแล้ว
โอเค
เอาให้อาหารป่ะ
ถือดีๆเดี๋ยวมันจะหกก่อนมันจะไม่ได้ให้
ไปนู่น
ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาถ่าย
เอา ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรมาแล้วคุณเกา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เราบอกเราจะเอาไม่เป็นบอกว่าให้ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้ำมันจะตก ยืนก็ได้ ตรงไปตรงกลางสิกันเกาตรงนี้มันจะถ่ายรูปเห็นได้ไง ยืนไม่ได้
รู้
มาเถียงตรงนี้
ไม่ไม่เทไม่เทไม่เท
น้องน้องอย่าวิ่ง นั่ง
ค่อยๆให้ค่อยๆให้
เออแล้วก็เอามือหยิบลงหยิบให้พี่เกาขยับไปฝั่งโน้น
เออ อย่าให้ระวังเด้อ
เอาเรียกแม่ปลาบูเร็ว
ให้บาบู
เอา กางเกง
อุ่นใจไปให้น้ำหรอ
ปิด เอาเออปิดกระโปรงลง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอาระวัง
ระวังตกเด้อระวังเชือก
มันจะหลุดหัว
เด้อ
ไม่ต้องไปทิ้งอ่ะน้องจะร้องไห้ไหมน่ะ นั่งหันหน้ามาสิคะ นั่งหันหน้ามายิ้มก่อน เป็นกาวเป็นกาว
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
อย่าก้มลงไปเยอะ
ตัวมันจะหล่นข้าผา
โอ้
ไปกินใหญ่เลย
โหปลา เยอะมากเลยสวยมากเลย
ตอนมันอ้าปากคือมันน่ากลัว